คุณจำกันได้ไหมครับ ว่าโครงสร้างในตลาด Forex มีอะไรบ้าง Up Trend Sideways Down Trend แล้ววันนี้คุณใช้มันแล้วหรือยัง ลองดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ 2 วันที่แล้วทำไมผมถึงเลือกที่จะ sell อย่างเดียว เพราะถ้าดูแค่ตรงนี้ดูง่ายๆ เราก็รู้แล้วว่ามันเป็นขาลง แต่บางคนก็รู้ว่าลงแต่ไม่กล้า sell วันนี้ผมจะมาบอกว่าทำยังไงถึงต้องกล้า sell ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าโครงสร้างราคาขาลงเป็นยังไง ลงทำแนวรับ retest ทำแนวต้าน ลงต่อ การที่เขาลงต่ออย่างหนึ่งที่คุณต้องจำคือ เขาจะมาหาสิ่งแรกก็คือ low เก่า หมายความว่าเมื่อมันทำแนวต้านคุณสามารถ sell ตรงนี้และเก็บกำไรตรงนี้ได้เลย นี่คืออย่างแรกที่คุณต้องรู้พอเรา drop มาใน time frame เล็กๆ เราก็จะเห็นชัดกว่าเดิม ว่าโครงสร้างราคามีการทำแบบชัดเจนมาก ลงขึ้น ลงขึ้น พอขึ้นตรงนี้ทำแนวต้านแท่งสีแดงปิดยังไงมันก็ต้องลงต่อขึ้น ยังไงมันก็ต้องลงต่อถ้ามันจะลงอย่างน้อยลงมาตรงนี้ คุณสามารถเลือกที่จะ sell ตรงนี้เพื่อเก็บกำไรตรงนี้ได้เลย ส่วนจะลงต่อไปไหมไม่รู้คุณเอาแค่นี้ก่อนทำให้ได้แค่นี้ก่อน นี่คือวิธีการในการที่จะ sell และถ้าผม drop เข้ามาใน M30 อีก มันมีคอนเซปต์ sell อยู่มากมายหลายอย่างเส้นเหลือเกิน ถ้าคุณดูตรงนี้ราคาลงมาพักตัวตรงนี้ทำแนวรับ และตรงนี้ราคาเบรกไป ถ้าคุณไม่ทันตรงนี้คุณสามารถเลือกที่จะ sell ตรงนี้ยังได้เลย ถ้าคุณ sell ตรงนี้คุณจะโดนดอดาวไป 200 จุด แต่สุดท้ายมันก็ลงมา 6 700 800 จนถึงพันกว่าจุด เหมือนกันครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันทำแนวรับเบรกแนวรับลงต่อทำแนวรับตรงนี้ หลุดแนวรับลงต่อ เหมือนกันทุกอย่างจะเห็นได้ว่ามันก็มีแค่ท่าง่ายๆ แค่นี้ แล้ววันนี้คุณทำกำไรกับท่านี้ได้หรือยัง ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้หรือคุณยังทำไม่ได้ ได้โปรดเถอะครับ โปรดเอาสิ่งนี้ไปพิจารณาในการเทรดนะครับ up trend down trend คุณทำกำไรได้แน่นอน แต่ sideway มันเดาทางยากก็อาจจะปล่อยมันไป ลงขึ้น ลงขึ้น ลงต่อ มัน make sense ไหมครับ ที่ผมจะ sell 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 และคนในไลฟ์ก็ได้กำไรได้กำไรได้กำไร ฝากไว้ให้คิด อยากให้ทุกคนเอาสิ่งนี้ไปใช้ รับรองว่าเกิดประโยชน์แน่นอน